สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit วันนี้จะมาเทียบอาวุธกันว่าของกิจกรรมล่าสุดจากกิจกรรมคัมภีร์ซ้อหาจิตวิญญาณอิกโตมิเป็นดาบที่ผมมองว่าดีเลยแหละในสายฟรีนะ คือใน passive เนี่ยเมื่อตัวละครได้รับโล่ความเสียหายจากการโจมตีปกติ การชาร์จโจมตีปกติจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อัตราคีการโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีจะเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้คือคัดห้านะครับ และตัวไหนที่ใส่ได้บ้างดาบนี้เนี่ยก็จะมีเคอชิง Clorinde อายาโตะ คือในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอา Clorinde ใส่นะ แล้วเรามาเทียบ damage กับดาบประจำตัวของ Clorinde กันว่าแรงใกล้เคียงไหม ผมจะใส่เซต artifact เหมือนกันเลยนะ จะได้เทียบกันได้ง่ายเลย ซึ่งออฟหลักเนี่ยนาฬิกาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ ถ้วยโบนัสไฟฟ้า หัวแรงคีเลยนะ โดยที่ status ก็จะประมาณนี้เลยนะ อัตราคี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แรงคี สองร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือประจำตัวของ Clorinde นะ
じゃじゃーん。歌え、僕の名のもとに。
難攻不落。
射撃準備。悪を見極め、影を狩り尽くす。はっ。
はびこりなさい。
岩山八九。
手をつなぎます。
堅如盤石、天理チョーク。
と、影を打つ。潔白を証明するとき。
お披露目だ。全部丸み。
ふっ。装填。
ผมเปลี่ยนมาใส่ดาบกิจกรรมแล้วนะ คัดห้าเรียบร้อย แรงคีก็จะลดลงมาหน่อยนะ
お披露目だ。
難攻不落。
邪悪を狩り撃つ。射撃準備。はっ。
治療しないとな。
天道万象。はっ。
はっ。
じゃじゃーん。
薬も毒になり得ます。
堅如盤石。
潔白を証明するとき。
歌え、僕の名のもとに。
良薬は口に合う。さあ、く。
岩山八九。
影を打つ。
ふっやせい。
僕をたたえよ。
射撃準備。
อาวุธประจำตัวก็จะทำ damage อยู่ที่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เลยนะ อันนี้คือติดคีย์เรียบร้อยแล้ว ส่วน ulti เนี่ยรวมๆทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งแสน เศษๆเลยนะ เพราะ ulti เนี่ยเราจะโดน สี่ ฮิตต่อหนึ่ง ulti เลยนะ ส่วนอาวุธกิจกรรมเนี่ยผมมองว่าใกล้เคียงกับประจำตัวเลยนะ เพราะ damage ที่ได้ skill นะ มันจะประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ต่อฮิตเลยนะ มันก็จะประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเป็น ulti เนี่ยมันก็จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่น เลยนะ ผมเลยมองว่ามันใกล้เคียงกับประจำตัวเลย ส่วนเรื่องของเวลาเนี่ยผมมาจับเวลาดูแล้ว ดาบประจำตัวก็จะทำได้ประมาณ หนึ่งนาทีเจ็ดวิเลยนะ ส่วนดาบกิจกรรมก็จะได้ หนึ่งนาทีสิบเก้าวิเลยนะ ก็ประมาณนี้ผมมองว่าดาบใส่ฟรีดาบกิจกรรมเนี่ยใส่ได้มันแรงใกล้เคียงกับประจำตัวเลยนะของ Clorinde เลย ซึ่งถ้าเราเนี่ยไม่รู้จะใส่ดาบอะไรให้ Clorinde เนี่ยดาบกิจกรรมถือว่าตอบโจทย์พอสมควรเลยนะ ถ้าเกิดไม่รู้จะใส่อะไรนะในบรรดาใส่ฟรีก็ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะ แล้วเจอกันคอนเทนต์หน้าเดิมบ๊ายบายครับผมไปแล้วนะ